โอ้ยหนูมาติดอะไรตรงนี้โอ้โห
ดูมันพันตออยู่ ดูร่องรอยดูหญ้าจนในนี่หมดเลยนี่ สวัสดีครับสวัสดีวันนี้ก็ จะพาทุกคนมาตามหาวัวนะครับ วัวพอดีแถวบ้าน วัวหายนะครับ เป็นวัวของคนในหมู่บ้านนี่แหละ บ้านใกล้ๆกัน วัวเขาหายครับวัวเป็นวัวเพศผู้นะครับ เพศผู้อายุประมาณปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วแหละ วัวสีแดงครับ อันนี้หายมาวันนี้เป็นวันที่3แล้วครับ วันที่3ก็ตามหามา2 วันแล้วครับ อันนี้เป็นวันที่3ที่วัวหายเนาะ
อืม
เราก็พยายามขี่หานะครับตามทุ่งนาเห็นไหม ทุกฝูงเราก็จะไปมาหมดแล้วนะครับ ทั้งทีมผู้ใหญ่บ้านทั้งทีม ญาติพี่น้องก็ช่วยกันขี่หานะครับอันนี้เราก็ช่วยหาอีกทางหนึ่งนะครับ เนี่ยปกติมันจะอยู่ตรงทุ่งข้างหน้านี่แหละ แต่วันที่หายอ่ะเขาไม่ได้ล่ามไว้เพราะว่า มันร้อนเนาะเขาปล่อยให้มันเข้าร่มใช่ไหม ตรงเนี้ยปกติมันอยู่แถวนู้นแหละ
ใช่
เราก็ขี่หาไปเรื่อยๆนะครับ ต่างคนต่างหานะครับช่วยกันหา เจ้าของนอนไม่หลับมา2 วันแล้วครับถ้าวันนี้หาไม่เจออีกก็ จะเข้าวันที่3แล้วครับ ไป เดี๋ยวเราไปช่วยกันหาวัวดูดีกว่าครับไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะ เราก็ยังไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือไม่เจอแต่ว่า อยากช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับ ไป let's go ตอนนี้เราก็ หามาสักพักใหญ่ๆแล้วครับ มาตั้งแต่ทุ่งนู้นไกลๆ ก็เหลือตามสระไปฝั่งนี้ครับตรงนี้จะเป็น ฟาร์มโมเนาะฟาร์มโมขนาดใหญ่เลย
ใช่
ดู
ตอนนี้ก็กลิ่นหอมฟุ้งเลย
<laughs> แต่ในฟาร์มเนี่ยมันเข้าไม่ได้หรอกว่าลวดหนามมันสูงมันหนา ไปเดี๋ยวเราจะไปหา ตรงว่าฝั่งนู้นอะฝั่งสระ ไป let's go
เนี่ยลองไปดูตรงเนี้ยฝั่งเนี้ย มันมีสระอยู่
เนี่ยมันอาจจะพันอยู่ตามป่านี่ก็ได้
ก็นั่นแหละ
แต่ตรงนั้นเราก็ไปดูแล้วนะมันไม่มี ฝูงวัว น่าจะทุกฝูงอ่ะหาดูหมดแล้วครับไม่มี โอ้ยตรงนี้เราเคยเอาวัวมาให้มันกินน้ำตรงนี้เนาะ เราเคยเอาวัวเรามาผูกแถวนี้ เนี่ยตรงนี้ก็หาดู
เมื่อก่อนก็ไม่รู้หรอกว่ามีสระตรงนี้ ตั้งแต่เอาวัวมาผูก ก็เลยรู้ว่าเออตรงนี้มันมีสระ ก็เลยก็ลองดู เนาะ
ไม่แต่ถ้ามันอยู่แถวนี้คนน่าจะเจอแล้วแหละเขาก็ผูกวัวแถวนี้ตั้งเยอะแล้ว โอ้โห
แต่ว่าก็ลองไปดูอ่ะบางทีมันอยู่ในสระเนาะใครจะไปรู้
โอ้ย
เฮ้ย
จอดก่อน
เหมือนเจออะไรวะ
ไหน
ตอง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจริงด้วย นี่แหละนี่แหละ
ดู
<laughs> วัวที่เราตามหาครับดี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 
โอ้ ย มันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงพอแต่ไม่มีใครหาเจอแหละ
นี่นี่ ดูครับ
โอ้ย
ดูร่องรอย
โอ
เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับอันนี้คือ
้ ดูมันมาพัน
หายมา3 วันแล้วนะครับดู วัวค่อนข้างจะอิดโรยแล้วนะครับดู น้ำก็ไม่ได้กินนะครับน่าจะ ลงมาเล็มหญ้าหรือว่ามากิน น้ำที่มันเหลือนิดหนึ่งนะ
ไม่มีน้ำนะ
เนี่ย ตอนแรกน่าจะมี
ไม่มันอาจจะเคยมาไงเพราะว่าเมื่อก่อนมันมีน้ำอยู่
ใช่ตรงเนี้ยปกติผมเอาวัวมากินน้ำสระนี่แหละ
สระนี้แหละเมื่อก่อนอะ
แต่ว่าพอมันแห้งเราก็ไม่เคยเอามา แต่นี่เราขี่ไปอย่างไกลเลยนะ ไม่เจอครับแต่จริงๆวัวมันอยู่ตรงนี้เอง เนี่ย <laughs> เฮ้ย
เจ้าของน่าจะนอนไม่หลับมาตั้ง2 คืนแล้วมั้ง
นึกว่าหายไปอยู่ถึงไหนแล้วเลย
ก็คือมีคนบอกว่ามันไปฝั่งนู้นใช่ไหมล่ะเขาก็ไปหาแต่ฝั่งนู้น คือน่าจะเจ้าของไม่รู้หรอกว่ามันมีสระอยู่ตรงนี้ไง
นี่ครับ วัวค่อนข้างจะอิดโรยแล้วนี่ดู
เมื่อวานก็ยังคิดอยู่ว่ามันอยู่ในสระนี้หรือเปล่า ก็เลยวันนี้ช่วยเขาตามหา
ก็ดีใจด้วยครับตอนนี้เจอวัวแล้วครับ
เออมันก็อยู่จริง
ตอนนี้เจ้าของยังไม่รู้นะเราเจอ2 คนก่อน เนี่ยผมมาตรงเนี้ยเจอเลย เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราขอเอาวัวเข้าร่มก่อน
ไม่อยู่อย่างนี้เดี๋ยวไปบอกรีบไปบอกเจ้าของเขาก่อนว่ามันพันยังไง ไม่เป็นไรอีกนิดแป๊บเดียว
นี่นะครับวัวที่หายนะครับ มา2 คืนนะครับ2 คืนกับ
ไม่รู้แกอยู่หรือเปล่าก็ต้องโทรไปแหละ
3วัน โทรไปดิมีเบอร์โทรไหม เจ้าของเขาน่าจะไปหาถึงนู่นไกลอีก เป็น10 โลอ่ะห่างจากนี่ไปเป็น10 โลเพราะว่าเขาหามา2 วันแล้วแหละโทรศัพท์ได้เอามาไหม
ไม่ได้เอามา
จะไปไหน
ก็ไปบอกเขาไง
เดี๋ยวไปด้วยดิ
เออปะ
ตอนนี้นี่เราเจอแล้วครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็มา
ไปตามเจ้าของเขาก่อนก็ได้ครับ
แป๊บเดียวให้เขามาดูว่ามันติดยังไงก่อนจะได้รู้
อยากให้ เจ้าของมาดูครับเพราะว่า นอนไม่หลับเนี่ย นอนไม่หลับมาหลายวันแล้วตอนนี้เจอแล้วครับ เจอแล้วไอ้หนูนึกว่าไปเที่ยวตลาดวัวควายจะแล้ว นี่นะครับดูร่องรอยครับ ไปเดี๋ยวเราขอไปบอกเจ้าของเขาก่อน แต่ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปบ้านเจ้าของวัว เดี๋ยวเราก็ดูว่าเจ้าของวัวเขาจะดีใจไหม ที่เราไปหาวัวเขาเจอนะ รถมอเตอร์ไซค์เขาอยู่ครับเดี๋ยวเรารอ เจอยังวัว
ยัง ไปซองหน่อยที่เจอไหม
<laughs> มีอะไรจะบอก
มีอะไรไหนดูหน่อย
ไหน
ไม่มีอะไรจะบอก
มีอะไรจะบอกว่าผมเจอวัว
ตรงไหน
อยู่สระน้ำมาพาไปเอา
ฮะไปดู
ตรงไหน
นู่นตรงนั้นไง
อ๋อนอน
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวใส่เสื้อแป๊บนึง
ไม่มีใคร
ไกลไหม
ไม่ไกลอยู่ตรงนี้เอง
ไปหาไกลเกินมันไม่เจอ
เอ๊ะทำไมมันย้อนมาทางนี้ล่ะ
ไม่
ก็นั่นแหละเราต้องไปดูไอ้ตรงที่เราคิดว่ามันไม่ได้ไปอ่ะ
ผมยังไม่ได้ แก้ออกหรอก มันติดไม้
โอ้เชือกมันยาวเลยโอ้ยขอบคุณมาก
อิดโรยแล้วมั้งตอนเนี้ย
มันอิดโรยแล้วมัน
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกมันไม่เท่าไหร่แต่มัน2
2 วัน
วันแล้วเนาะ
แต่มันก็สู้เป็นธรรมดาแหละ
เดี๋ยวเอาน้ำมาด้วยถังหนึ่ง เอาที่ทางนี้ยังงั้นขับรถมา เดี๋ยวเอาน้ำไปด้วยถังหนึ่งไม่งั้นไม่รอด
<laughs> และเจ้าของเขาดีใจมากครับเราพาเขาไปเอาวัว <laughs> เป็นใครเขาก็ต้องดีใจหมดเลยเนาะ
อืม
ถ้าเป็นวัวเราหายแล้วเราหาเจอเราก็ต้องดีใจอยู่แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะพาเจ้าของ ไปเอาวัวนะไปจูงวัว สงสารมันแล้วมันอดน้ำน่าจะ2 วันแล้วแหละ ว่าสระมันไม่มีน้ำด้วย นี่นะเขาพากันหาไปถึงไหนตอนไหน ไม่เจอ ดีเราไปเจอตรงนั้นนะเนาะ
อืม
มีน้ำไหมกบ
ไม่มี
ไม่มี
มันมีน้ำอยู่หน่อยเดียว
อ้าว
ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
โอ้ย ติดขาเตียง โอ้ยหนูมาติดอะไรตรงนี้โอ้โห
ดูมันพันตออยู่
โอ้ย
ดูร่องรอยดูหญ้าจนในนี่หมดเลยนี่
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยเอ็งรู้ยังไงมาทางนี้
ก็มาดูแหละมาหาวัวแหละ
ก็มาช่วยหา
เอ็งเมื่อวาน กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนนะเว้ย หนูขอหมดเลยอ่ะ
สูบเลย
จะล็อกไหมเนี่ยทำไมหนูไม่ร้องอ่ะเออทำไมไม่ร้องเมื่อวานนะขี่ไม่
มันร้องอยู่นะแต่ว่ามันร้องเสียงเบาอย่างเงี้ยตอน
เบามาก
โอ้ยหมดเลยจากน้ำตรงไหนเนาะทีนี้ให้
นะฮะจะได้กินก่อนไม่มีหรอกน้ำ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวค่อยไปให้มันนู่นมันน่าจะมีแรงอยู่แหละ
น่าจะได้กินนะมัน
โอ้ย
หรือว่าอย่างน้อยนะสันล่ามเข้าร่มก่อนแล้วเอาน้ำมาให้มันกินอีกก่อน
นี่ยังเอาเข้าเรื่องฝั่งนู้นไปเอาน้ำ
เออหนูล่ามอยู่ฝั่งนู้นกินหญ้าด้วย
ตอนแรกว่าจะเอาเข้าร่มให้แต่ว่าให้มาดูก่อนว่ามันติดยังไง
เออใช่ใช่ขอบคุณมากๆเลยโอ้ยเมื่อวานนะก็ขี่มานะขี่แต่ไม่ได้ลงมาในนี้
นี่เอาตรงนู้นอ๋อ
จ๊ะเอ๋
เนี่ยไปเอาน้ำมาอีกนะไปเอาน้ำในหนองจอกอะตักมา
เห็นไหม
ใช่ดี
ผมกะว่าตรงนี้มันเป็นสระแบบลับไงน่าจะไม่มีใครมาหาหรอกแล้วมาก็เจอจริงๆ
หนูคิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะหนูว่า
เออ
ไม่ได้ลองมาดูตรงสระนี้ดูเพราะว่าเคยเอาวัวมานี่ไงก็
กินหญ้ากันกินหญ้าก่อน
ร้อนนะอยากเข้าร่มอยากกลับบ้าน
เลยรู้ว่ามีสระตรงนี้
โอ้ย
<laughs> ก็อยากกลับบ้านแล้วนะ
แล้วมันก็มีตอไม้เยอะด้วย
เดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวค่อยกลับ เนี่ยถ้าร้องก็ร้องแค่เนี้ย
อย่างนี้แหละ
เออ
เนี่ยเมื่อวานนะก็มานี่สองรอบเมื่อเช้าก็มาแต่ไม่ได้เอะใจมาสระนี้ไงดูแต่สระนู้นที่อยู่ตรงสนดอ่ะ
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
<laughs>
ใจหายเลย
นี่เขาร้องเท่านี้แหละตอนผมมาเจอ
เออ มาถึง
เอากินหญ้า
ร้องเท่านี้แหละ
เมื่อก่อนผมมาผูกตรงนี้ไงผมก็เลยว่ารู้ว่าตรงนี้มันมีสระ
ตรงนี้มันมีตอเยอะ
แล้วมันมีตอเยอะด้วย ว่าถ้าพันน่าจะพันอยู่ตรงนี้แหละ
น่าจะกินตรงนั้นน่ะกินจนเตียนเลยเนาะ
ก็ตอนแรกเขาติดตรงนี้ใช่ไหมเขาน่าจะอยู่กินเล็ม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 จนเตียนไปไม่ได้
อันนี้สระใครล่ะเนี่ย
น่าจะสระ
นี่สระตะบัดบน
ตะบัดหรือเปล่า
สระตะบัด
ไม่แน่ใจนะไม่รู้ใช่หรือเปล่า
โอ้ยร้องแค่นี้จนอิดโรย
กินหญ้าก่อน
กินหญ้าก่อนกินหญ้าก่อน
มันกระหายน้ำไงมันอยากกินน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวกินหญ้าก่อนลูกกินหญ้าก่อน
อยู่ร่มก่อนพักเอาแรงก่อน
โอ้ยพักเอาแรงก่อนโอ้ยมาเจอ
<laughs>
จระเข้
<laughs> เฮ้ย
โอ้ย
เนี่ย
ใจหายหมดเลยนึกว่าหลงฝูงไปไหนแต่ประเทศเขาบอกว่ามันเคยมาทางนี้กับพวกไอโด
อืม
เราลองมาหาดู
อ๋อ
เราบอกโอ้
ไม่หนูคิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วหนูว่าลองมาดูไหม ก็คิดอยู่ในใจนะแต่ก็ไม่ได้มา
เห็นเงียบไปนึกว่าหาเจอแล้วผมไม่รู้ว่านึกว่าหายังไม่เจอ
ลองมาดูสระนี้ดูคิดอยู่
นึกว่าหาอันนี้เจอแล้ว
ค่ำจนมืดเนาะเขาถึงบอกว่าเขาหาไม่เจอก็เห็นตะดวนเขาบอกว่ามันอนอัวกันอยู่ทางนู้นไอเราก็เลยบอกโอ๊ย
เมื่อวาน อ๋อ
ใจเย็นหนู
ใจเย็นๆลูกกินน้ำก่อน ก่อน รอก่อนรอก่อนซาตินรอก่อน
ทองแฟบหมดเลย กระหายน้ำอย่างแรงเลยแหละ
หาย
โอ้ต้องส่งวันเนาะ
ยืนตากแดดดูนี่
2 วันวันนี้
ยืนตากแดดอีก
ร่องรอย
ฮะ
ยืนตากแดดอีก
ตากแดดอีกไอ้ที่
ดู เตียนหมดเลยที่จริงน่าจะหญ้าปกคลุมเขียวหมดเลยเนี่ย
เออเนาะ
ใช่
ตรงเนี้ย
น่าจะกินอยู่2 วันไอ้เกี้ยงแล้วก็หมุน
ไม่ถ้ามันไม่ติดต่อผมว่ามันขึ้นไปบ้านคืนได้แหละ
น่าจะขึ้นไปบ้านคืนได้ โอ้ยอยู่นั่นเลยลูกอยู่นั่นแหละโอ้ยขอบคุณมากๆไม่ได้บอกยังสู้ช่วยหาอีกคิดไม่ออกเลยมืดตึ๊บไม่รู้จะบอกใครช่วยดีเนาะบอกว่าไปไม่เป็นเลย ไม่เคยวัวหายไงตอง
ไม่หาอย่างมากก็
บ้าบัมบ้าบัม
วันเดียว
คืนเดียวเอา
เห็นยัง
เดี๋ยวบอกเขาก่อนว่าเจอแล้ว
โทรไปบอกครับ
เกรงใจคนช่วยหา
นี่ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามารอเอาวัวกลับบ้านกัน
จึ๊กจึ๊ก
ขอบคุณครับสวัสดีครับ